สวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ วันนี้จะมา ชมนกต่อ นกฝึกต่อเก่าๆแล้วนะครับ นี่จะแบ่งครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอชมกำลังแต่งจะจดครูให้ชมอยู่เนาะ นี่พี่นะพามานกเก่าๆตัวนี้รู้สึกว่าจะเล่นได้ทั้งกระโจมทั้งพะเนียดนี่ครับ ดูนกแกครับ เป็นนกใหม่ขึ้นไว้ยังได้อะไรไปมั่งเดี๋ยวรอชม เดี๋ยวลงทุกวันศุกร์นะครับ โทรมาก็เสาร์อาทิตย์ แต่ถ้าวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์โทรมาประมาณ6 โมงเย็นนะครับ ผมไม่ว่างนะครับ
ตัวนู้นยังจุดครู
เนาะ ไหนตัวไหนเอามาจดครูทีละตัวก็ได้นะครับ เดี๋ยว อันนี้ชื่อพี่อะไรนะครับ
หนึ่งหนึ่ง
พี่หนึ่ง นี่ครับนกเยอะ แกจะแบ่งนกพะเนียดเก่าๆออกจะเล่นต่อดิน <laughs> ตัวนี้เนาะอ่ะเอาตัวนี้นกต่อเนาะริวเฟืองคู่อ่างหนึ่งคำเหมือนกันนะครับ รอชมนะครับคู่เปล่า ตัวนี้นะครับเฉลยเท่าไหร่แล้วพี่ตัวนี้
เฉลยเป็น100 กว่าแล้วครับ
โอ้นกกี่ปีครับ
ตัวนี้โอ้นก 4-5 ปีแล้วครับ
นี่ครับเก่าๆเลย เดี๋ยวก็คูนะครับ นี่นะครับ อ่างมันเป็นบางคำใช่ไหม
ครับมันเป็นบางคำไม่ได้ไม่มีแต่มีอ่าง
แต่มี แต่เป็นนกคารมเนาะตัวนี้
ครับมีนกคารมครับผม
ขัดหนุน
ขัดหนุน
ครบ ตัวนี้ เสียงเล็ก ตัวนู้นนกฝึกยังไม่แบ่งเนาะตัวนู้น
ยังครับ
มันยังไม่เคยเข้าพะเนียดแล้วรอให้เก่งๆค่อยแบ่งเนาะ
ครับ
โอ้นั่นก็ครูแล้ว
ไหนตัวกู นู่นอยู่ข้างหลัง
โอ้โห หลบไว้หลังนี่ตัวกูเนี่ย
นี่นะครับ ต่อ กระโจมก็เล่นกระโจมอยู่ใช่ไหมครับตัวนี้
ครับตัวนี้ผมใช้ทำกระโจมอยู่
กระโจมด้วยพะเนียดด้วย
ครับ
แย่ขึ้นนี่เอาเลยครับพะเนียด
แย่ขึ้นนี่เอาเลยพะเนี่ย
นี่นะครับ สายพะเนียด
กระโจมก็เอาเลยนะ
มีหมานไหมครับตัวนี้หมานไหมวะ
หมาน
หมานเนาะไม่หมานไม่ได้เป็นร้อยกว่า ไม่รู้ร้อยเท่าไหร่ครับ แต่ร้อยขึ้นครับ นกก็ ขนาด เอาออกอาทิตย์ไม่กี่วันอาทิตย์หนึ่งออกไม่กี่วัน
อาทิตย์หนึ่งออกวันเดียวครับ
น่าออกวันเดียวยังเป็นร้อยนะครับ
วัน
เพราะว่าก็ทำงานเนาะปกติเนี่ย
ครับทำงานหยุดวันอาทิตย์ครับผม
นี่นะครับ
อันนี้ได้มาเดือนกันยาเนี่ยไอ้นี่เนี่ยโตได้
สนับปีกแตก ตัวไม่ใหญ่มากเลยตัวสวยนะครับ ตัวนี้ สนับปีกแตก <laughs> นี่นะครับดูครับท่านใดสนใจนี่ตัวนี้พี่แกแบ่ง
หลอยหลังกูไอ้สัส
นี่ครับอ่ะตัวนี้นะครับ ผมจะจัดไป
ขาวเลย
สองผูกเลย
ริวประมาณกี่คำครับพี่ตัวนี้
คำเดียวครับไอ้ เร็วคำสองคำนะครับแล้วก็ไปมีกุกครับ
อ๋อนอกนั้นจะเป็นกุก เป็นคารม
แต่เป็นคารมครับผมคารมแน่นอน
นี่ คารมแน่นอน มาเอาตัวเก๋าอันนี้ตัวเก๋าสุดนะ
ขายก็รวม ครับครับในบ้าน
นี่ไม่ค่อยมีเวลาอาทิตย์ละครั้งนะครับยังได้เป็นร้อยเนาะขนาดนก 4-5 ปีก็มันกว่าจะได้ฝึกก็ประมาณ2 ปีเนาะกว่าจะฝึกกว่าจะเก่งอีกนี่ครับ
ครับ
ก็พิจารณาเอาครับเดี๋ยวดูตัวนี้คูไหมครับเนี่ย
ตัวนี้ก็ครูเดี๋ยวต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะ
คู เอาตัวนี้เอาออกทีละตัวอ่ะเดี๋ยวชมตัวนี้นกฝึกเดี๋ยวเฉลย
10 กว่าตัวแล้วครับ
10 กว่าตัวแล้วเนาะโอเคครับ
ครับ
ไปแล้วเอาไปตากแดดก่อน <laughs> ตัวนี้ ชื่ออะไรมีชื่อไหมครับตัวนี้
ชื่อมะเฟืองครับผม
เจ้ามะเฟือง สนใจเจ้ามะเฟืองนะครับ นี่โอเคครับผมเดี๋ยวรอดูชมตัวนี้ จะคูหรือเปล่า อากาศหนาวนะครับเพชรบูรณ์เนาะพี่นาเนาะ
หนาวหนาวหนาว
<laughs> โอ้โหผมขับรถมานี่มือเย็นเจี๊ยบเลย
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจาก
วันนั้นแกไม่เห็นตีไง
โอเคนะครับมันไม่คูครับคนเยอะด้วยวันนี้เนาะอากาศหนาวแต่ขึ้นต้นนี่
ครับ เอาครับ
เอาเนาะเฉลย10 กว่าตัว มันก็จะเข้ากลางเก่ากลางใหม่นะครับ
ที่ตีไก่
เสียงเล็กปีนกลางเนาะ
ครับผม
กุกเดียวคารมเหมือนกัน
คารมแน่นอน
เดี๋ยวไปดูตัวใกล้ๆเลยเนาะบรรยายเลย
ครับ
ท่านใดสนใจก็โทรมาเพราะว่ามัน นี่ครับมันหนาวด้วยอากาศวันนี้มาแต่เช้าครับคนก็เยอะนี่ครับแต่นกนิ่งแล้วนก เดี๋ยวมัน
ย้อนแสง
ย้อนแสงย้อนแสงครับไป
อ๋ออยู่มานิดนึง ไอ้ดาวไปแล้ว มาหลอกแล้ว
<laughs> เดี๋ยว อันนี้ครับชมลายกันเอาตัวนี้นกคารม พี่แกถ้าไม่มีคารมไม่เอานะครับ <laughs> สายภูเขาเนาะพี่นะ
ภูเขาหมด
ภูเขา <laughs> เพราะแถวๆนี้เพราะว่าทีมงานเดียวกันหมดเนาะกับ
ทีมงานเดียวกันนี่ งั้นจะ
นี่ครับบนเขา อยู่ในกลางโคกอันนี้กลางโคกเหมือนเดิม
เขตหัวนายันนายมยันในน้องแหวนนี่
กุกเดียวมีคารมมีขัดมีหนุน
ครับ
ครบเนาะ นี่นะครับ แต่มันไม่ปล่อยเสียงให้ชมมันอายด้วยคนแปลกหน้าไม่เคยมีใครเข้ามานะครับ <laughs> นี่นั่นใดสนใจก็ ติดต่อมาได้ราคาก็ตามนกฝึกนะครับแต่ตัวนี้มันติดเฉลย10 กว่าแล้วนะครับ ค่อนข้างเริ่มจะเก่าแล้ว
เริ่มเก่าแล้ว10 กว่า
<laughs> แต่ไอ้นี่นี่ ไม่ต่ำกว่า100ไอ้มะเฟืองนะครับตัวนี้ชื่อเจ้าแจ็คนะครับเจ้าแจ็ค
โอ้โหตั้งชื่อเจ้าของเขาเลย
ของเลย
<laughs> ชื่อเจ้าของเลยนะครับ
โอ้โห
นี่มี2ตัวนะครับนกเก่าๆท่านใดสนใจก็โทรได้ตัวนี้ได้ฟังเสียงกันนะเสียงเล็กไปกลาง นี่นิ่งๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ต่อกระโจมอยู่ใช่ไหมช่วงหลังๆได้เฉลยเยอะไหมครับตอนต่อกระโจม
ครับใช้ต่อกระโจมอยู่ครับ ต่อกระโจมผมได้มาเป็น10แล้วอ่ะแล้ว
โอ้
อยู่ที่เขายืมไปนั่นก็เป็น10แล้วกับเจ้าของเก่านี่ก็ล่อไปไม่รู้เท่าไหร่อ่ะเยอะ
โอ้ <laughs> แล้วกันมันร้อยมัน เกือบ2แล้วมั้งเกือบ2
ครับ นี่ผมก็ไม่ใช่ของผมจริงๆผมซื้อต่อเข้ามาอีกทีนึงอะครับ
นั่นแหละครับเพราะว่าไม่เก่งก็ไม่ซื้อมาเนาะ
ครับครับ
อันนี้ก็อยากแบ่งเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นมันก็สงสารมันเนาะนก
ครับ
มันเอาไปให้เขาวังช่อเดี๋ยวบอกให้มันกลับมา
แต่อัน นี้คึกแล้วนะนกพร้อมเล่น
ครับผมเล่น
โอเคนี่นะครับแต่อันนี้ก็ยังเล่นอยู่ใช่ไหมตอน
ถ้าลากทุกวันนี่ ถ้าลากทุกวันนี่ เอาคาหลังรถเราเลยนะได้ยินเสียงนกป่านี่เอาเลยขันคาก
อืม
<laughs> นี่ครับ
ระโจมเลยนะ
ส่วนมาก
ยังไม่ทันได้วางเลย
จะเป็นนกแก่ป่าถ้านกเป็นนกสายภูเขาเนี่ยจะเป็นนกแก่ป่าครับ
อืม
ครับ
อยู่บ้านมันไม่ค่อยมันอาย
ไม่ค่อยนั่นหรอก
เนาะนี่นะครับ ในสนใจก็โทรได้ ตัวนี้เจ้ามะเฟืองกับเจ้าแจ็ค2ตัวเนาะที่มันไอ้เก่าๆอยู่ อ่ะโอเคครับท่าน
แล้วดูนู่นน่ะ
โทร
ของใครของไอ้แจ็คหรือของ
วันเสาร์วันอาทิตย์โทรได้ปกตินะครับ
มาจากบ้านใหม่
บ้านใหม่ของสีมา
โทรได้ทั้งวันแต่วันธรรมดาต้องโทรตอน6
ครับ
โมงเย็นนะครับขึ้นไป <laughs> ถึง3 ทุ่มกว่าๆนั่นแหละครับผมไม่ว่างรับก็ต้องขออภัยนะครับถ้าโทรมาตอน เช้านะครับ ท่านใดก็โทรมาตามคลิปนี้ครับ โอ้สวยตัวนี้
สองกุก
<laughs>
ที่มึงบอกไอ้บ้านใหม่มาแลกใช่ป่ะ
นี่เนี่ย
ไอ้ไหน
เสียงเบ้อเร่อเลยเนี่ย
เนี่ยนะ
เออ
เดี๋ยวนกฝึกเอาไว้ทีหลัง
แล้วที่มึงให้กูไปตวงอ่ะ
โอเคเอาเป็น2ตัวพอเนาะเอาพอหอมปากหอมคอท่านใดไว้ก็คือได้ไปเนาะพี่นาเนาะนกแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ นกภูเขา
นกภูเขาด้วยสายภูเขา ตัวนี้ต่อกระโจมได้ด้วย
มันมาหัดกระโจมเนี่ยนกพะเนียดอ่ะ
แต่มันเก่าแล้วมันก็เอาเนาะ
นี่มันสงสัยมันมีแล้วเนี่ยนกไอ้นกกระโจมอ่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวก็จะแบ่ง อยู่ให้ FC พี่นาก็ จัดหาให้เนาะ นี่นะครับตัวนั้นกันลายแน่นตึ๊บ นี่ตัวนี้ นี่แน่นตึ๊บนะครับ คารม เสียง
นี่ของไอ้แจ็คสะ นกป่านกภูเขาเนี่ยนกแดงี้
อันน นกโทนแดงนะครับ
นกโทนแดง
โทนแดง ขึ้นต้นนี้ เอาเลยนะครับนกตัวนี้ ได้ยินนกป่าเริ่มกระวนกระวายแล้ว <laughs> นกป่าอยู่นู่นนะครับบน
นกป่าก็บอกเลยนกป่าขลมอีกต่างหาก
กลางโคก <laughs> โอ้นี่นะครับอ่ะเอาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะท่านใดสนใจก็โทรมาเนาะพี่นาเนาะ
โอเค
นี่เพราะว่ามีจำกัดแค่นี้แหละทิศนี้2ตัวนี่แหละมั้งครับผมดูแล้วเนี่ย เพราะว่า ช่วงเก่าถ้าไม่ทันก็ต้องขออภัยเนาะใครช้าง
ช้าช้าอดหมด
<laughs> อันนี้เล่นภูเขานี่ ไปลิฟต์เลยใช่ไหมครับ
ได้หมด
ตัวนี้
บอลมาจากภูเขาก่อนเลยเนี่ย
ขาลมหนุนขัดเสียงมี ตันคำสองคำแรกประมาณนี้ มีอ่างคำหนึ่งถ้าอยู่ในป่าถ้านกเข้านี่จะมีอ่างหลุดนะครับอย่างนี้
ใช่ใช่
อ่ะโอเคครับคลิปนี้เป็นแค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับพี่ณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้ามะเฟืองนะครับ
เจ้าแจ็ค